สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยๆครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัดบุญยกาโมกับเหรียญพญาเต่ามังกรรุ่นรวยรวยๆครับ กับปี 2562 ครับโอ้โหรุ่นนี้นี่ ราคาจองตอนนั้นอยู่ที่ 150 บาทนะ วันนี้มีตัวอย่างเนี่ยโอ้โหรวมเนื้อเด็ดเนื้อเงินเนื้อนวะหน้ากากเงิน เนื้อเด็ดๆทั้งนั้นเลยครับมาดูใบรายการกันก่อนครับกับเต่ารุ่นนี้นี่กล่องรายการรุ่นเนื้อเป็นกล่องสีน้ำเงินอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีกล่องตัวแจกในวิธีจะเป็นฝาใสอย่างนี้นะครับ มาดูกันครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับจำนวนการจัดสร้างอยู่ที่ 150 ลังครับ ราคาจองรุ่นละ 150 บาทครับ1ลังการันตีเนื้อเงิน 2 ครับ รุ่นนี้ก็ชุดกรรมการก็มีครับ ราคาจอง 500 จัดสร้าง 499 ชุดนะครับ ส่วนรายการรุ่นเนื้อรุ่นโชคก็จะมีทั้งเงินหน้ากากทองคำเงินลงยาลำชาติและเงินบริสุทธิ์นะครับ ส่วนใบรายการก็จะตามนี้เลยนะครับ เรามีตัวอย่างก็มาดูแต่ละองค์ก่อนนะครับ ถ้าดูแต่ละองค์เนื้อเงินนี่เนื้อเงินลงยาลายธงชาติ นี่ครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินลงยาลายธงชาตินะครับ นี่ เดี๋ยวผมซูมได้ไหมแวบมาแล้วโอ้โหนี่ครับ องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับ ลงยาลายธงชาตินะครับ นี่ต่อโค้ดพอโอ้โหเลข2หลักนะครับ75นี่คือเนื้อเงินนะครับ ลงยาลายธงชาติ ข้างล่างเขียนว่าปี62นะครับ เดี๋ยวไปดูเนื้อนวะเนื้อนวะผมชอบมากนะครับ เนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับ เนื้อนวะหน้ากากทองคำขาวอุ้ย เฮ้ย เนื้อนวะหน้ากากทองคำขาวเอานึกว่าหน้ากากเงิน เฮ้ยรายการที่อ๋อมีหน้ากากทองคำขาว แล้วก็หน้ากากเงินโอ้โหตกใจหมด หน้ากากเงินนะครับจำนวนการจัดสร้าง300องค์นะครับ1ลังการันตีเนื้อนวะหน้ากากเงิน2องค์ อันนี้เป็นนวะหน้ากากเงินโอ้โหสวยเลยนะ นี่ครับมาดูครับงานหน้ากากนะครับนวะหน้ากากเงิน นี่หมายเลขโค้ดต่างๆใบรายการก็ 1.5 นี่นวะหน้ากากเงินนะครับ แล้วก็มีนวะธรรมดานี่นวะไม่ใช่งานหน้ากากรายการที่ 1.6 ครับนี่ แล้วก็จะมีนี่ครับ เนื้อทองทิพย์ เนื้อทองทิพย์หน้ากากเงินครับ อันนี้เป็นรายการที่ 18 ครับ รายการที่ 18จำนวนการจัดสร้างแค่300 องค์นะหน้ากากเงินนะครับ นี่อยู่กับผม2องค์แล้วโอ้โหนี่นะครับ นี่คือเนื้อทองทิพย์หน้ากากเงินนะครับ แล้วก็ส่วนตัวอื่นก็จะเป็นนี่ครับ อันนี้รายการที่ 1.20 ครับ 1.20 1.20 ก็จะเป็นเนื้อ ทองทิพย์ลงยาครับ ไม่ตัดปีกจำนวนการจัดสร้างอยู่ที่ 499 องค์นะครับ ถ้าเป็นงาน ถ้าเป็นงานตัดปีกก็อยู่ที่ 1,000 องค์นะแต่ละเนื้อนะครับถ้าไม่ตัดปีกนี่อยู่499นะส่วนใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวไม่ตัดปีกเดี๋ยวผมนี่มาดูให้อีกทีนะครับอันนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับเนื้อชนวนนะครับนี่ครับตัดปีกเนี่ยตัดปีกอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็จะสร้าง 1,000 นะครับมหาชนวนลงยาเนี่ยอันนี้ไม่ตัดปีกก็499ต่อ9รอบด้วยนะครับนี่ ต่อ9รอบนี่อย่างนี้นะครับนี่ รายการที่ 1.4 กับ 7 นะครับ 74 นะครับนี่ ลงยาข้างในแดงกับลงยาข้างในเขียวนะครับ เราจะมีเนื้อปากก้าเนื้อปากก้าจะสร้างก็ เนื้อปากก้าลงยาแดงเขียวน้ำเงินนะครับ ลงยาแดงเขียวน้ำเงินจัดสร้างแค่300จัดสร้าง 1,000 เหรียญนะครับแล้วก็มาดูก่อนใบรายการเนื้อปากก้าจัดสร้าง 1,000 เหรียญไม่ตัดปีก499เหมือนกันครับ นี่อันนี้ไม่ตัดปีกก็499โอ้โหผมเอาแบบเนื้อที่หายากๆมาเก็บไว้นะครับเนี่ย นี่อัปปาก้าครับรายการที่ 1.9 นะครับนี่ความสวย แล้วก็มีนี่ครับอันนี้เป็นเนื้อ ทองแดงรมดำนะครับ ทองแดงรมดำหน้ากากทองทิพย์ ถ้าเป็นงานอย่างนี้นี่หนึ่งจะสร้าง 1,000 องค์เพราะตัดปีกใช่ไหมครับอันนี้ลุ้นทองคำด้วยนะครับรายการนี้ลุ้นทองคำด้วย แล้วก็องค์นี้ครับไม่ตัดปีกลุ้นทองคำผมถูกหรือเปล่าเนี่ยผมก็ลืมดูเลย โอ้โห นี่ครับอันนี้ก็ไม่ตัดปีกครับนี่หน้ากาก ทองทิพย์โอ้โหเหมือนนวะอยู่นั้นนะสวยดีนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อนี่ทองแดงลงยาลายธงชาติลงยาลายธงชาติก็จะมีเฉพาะเนื้อทองแดงอย่างเดียวนะครับยกเว้นอยู่ในตัวแถมยกลังก็จะเป็นกะไหลนะครับ นี่ครับอันนี้ก็ต้อง 1,000 อันนี้ก็499เหมือนกันตัดปีกก็ไม่ตัดปีกนะครับลงยาลายธงชาติเนื้อทองแดงรายการที่1 รายการที่ 2.23 กับ24นะครับ ส่วนตัวอื่นก็จะมีนี่โอ้โหเป็นไงครับอันนี้รายการที่12นะครับเนื้อไทเทเขียวนะครับจัดสร้าง 1,000 องค์โอ้โหไทเทเขียว เป็นไงล่ะแล้วก็นี่ตัวแถมยกลังเอ้ยไม่ใช่ตัวแถมยกลังอันนี้จัดสร้าง เหรียญแจกในพิธีนะครับเนี่ยอันนี้จัดเป็นเนื้อไทเทเรนโบว์จัดสร้าง999เหรียญจะเป็นอย่างนี้เรนโบว์ไล่สีนะครับเป็นอย่างนี้อันนี้เหรียญแจกในพิธี นะครับมีโค้ดภาษาจีน เลขโค้ดและ number อยู่ไหนอะ เลขโค้ดและ number อยู่ข้างหน้าหรือเปล่า เลขโค้ดและ number อยู่ไหนผมก็ลืมดูแล้วเนี่ย เลขโค้ดและ number มีไหม จัดสร้าง999นะครับต่อโค้ดภาษาจีนด้วย โอ้ใครเห็นบอกด้วยนะครับเนี่ยผมยังไม่เจอมันอ๋ออยู่นี่ไงมีครับนี่ตอกเลขโค้ดอยู่ตรงนี้ นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยนะครับ เต่ายุคต้นๆของหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมเลยนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับและครอบครัวนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีโชคมีลาภนะใครสนใจบูชาวัตถุมงคลไหนก็ติดต่อที่เฟซเอ็มสายบุญได้เลยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ